ความเร็วได้เท่านี้ครับพอดีคนเครื่องกดความเร็วไม่เป็น <laughs> เฮ้เฮ้ อ่ะช่วยกัน อ้าว โอมาเถิดนะก็ไรแม่มา โอมาเถิดนะก็ไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นาดวนใหญ่อ่ะคนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวๆตั้งวงอะไรกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไรผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกจะรำคาญกันเลยสายใจ
พี่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัวไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาให้รีบบอกมาไว
ๆน้องสาวจ๋าดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด กัดละจ๊ะ
ขา
ของพี่ได้ ของพี่ได้ละอีเขียวก็แงงรัวอีแดงก็รีพี่เลยเอาไม้ทิ่มทิ่มเลยจ๊ะตาออกอากาศ หมามันไปแม่หมาของเธอมันช่างดูจะจริงด้วยมันชอบกันแต่ปลาย ขาของพวกผู้ชายพวกผู้ชาย
พี่ก็สวยเอ้ยเพื่อน
ก็สวยต่างถูกหมากัด ป่วยจนเดินไม่ไหวนักข่าวกูลืมตัวแล้ว สงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือก้มก้มอะไรจ๊ะ ขาบอกว่าแทบเป็นคายอ่ะช่วยหน่อยโอมาเถอะนะ
ก็ไรแม่มา เอามาเถอะนะก็ไรแม่มาเร็วๆ
อันนี้เสียง
ช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนในท่านนึกสนุก
ลุกขึ้นขยมขยับ
ขยับขยับขยับ
เข้ามาไวไวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมฝันอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมฝันอยู่เมืองเพชรแล้วพี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเธอสุดยอด เธอรู้ไหม
อามาเยี่ยมจากราชบุรีและอยากจะมาดู หน้าว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนพี่มาเยี่ยมเยียน
จนถึงเรือนถึงบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญแฮปปี้สตาร์ตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเข็ดก็เลยไม่ดอดไปไปไหนจะไปไหน
เยี่ยมหรืออีกต่อไป
ลืมตัวคนเนี้ย
มาเถอะนะก็ไล่แม่มา
มาแรกๆนี่โอ้โห
มาเถอะนะ ไล่แม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่
คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับขยับ
ขยับขยับขยับ
เข้ามาไวๆโอมาเถอะนะก็ไรแม่มา โอมาเถอะนะ
ก็ไล่แม่มา
เร็วเร็วยาชาเลยนะแม่นาดวนใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวๆเอาปรบมือให้กับหมาหน่อย